หมอภาคม5/2เลขที่4นะครับ วันนี้จะมาแก้ข้อ5กันนะครับ ตอนนี้มี0คะแนนครับ ขั้นแรกนะครับ ทำให้เศษส่วนเหมือนกันก่อนนะครับ โดยการเป็น1บวก i ส่วน2เท่ากับเอาไม่ใช่นะครับลบ1ส่วน1บวก i ครับ แล้วก็จะเท่ากับ1ส่วน1บวก i คูณ1ลบ i ส่วน1ลบ i เท่ากับ1ลบ i ส่วน2ครับ ตอนนี้ก็จะกลายเป็น1บวก i ส่วน2ลบ1ลบ i ส่วน2เท่ากับ1บวก i ลบ1ลบ i ส่วน2เท่ากับ2i ส่วน2เท่ากับ i ครับ ดังนั้น i กำลัง3เท่ากับ i กำลัง2คูณ i เท่ากับลบ1คูณ i เท่ากับลบ i ครับ